สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์ หมูสดไก่สดอนามัย ซี พี ยกระดับความใส่ใจด้วยโปรไบโอติก เมนูที่สองแล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกเสร็จไปเรียบร้อยกับแขกรับเชิญของเรานะครับทำ chicken nugget ไปแล้วเมนูที่สองครับท่านผู้ชมครับเป็นหมูนะครับใช้หมูสามชั้นผมเรียกว่าหมูสามชั้นคั่วเกลือนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูหมูกันก่อนเพื่อจะต้มก็เอาน้ำมันใส่ครับผมเลือกที่จะใช้ น้ำมันองุ่นนะครับสำหรับทอดโอเค เป็นน้ำมันข้าวโพดตราองุ่นนะครับ น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากจะให้เขาท่วมแล้วก็เหมือนกับต้มหมูให้เขาสุกครับ โอเค ตัวหมูครับ ผมล้างนิดนึงก่อน แล้วเราก็ใช้ความร้อนของน้ำมันเนี่ยไม่เกินร้อยองศา นะครับเพราะว่า คำว่าร้อยองศาเหมือนกับเราใช้น้ำที่ต้ม แต่แทนที่เราจะใช้น้ำเราก็ใช้น้ำมันครับเพื่อทำให้เขาสุกกับร้อยองศาก่อน นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องไปวัดว่าร้อยองศายังไงแต่ว่าใส่ลงไปก่อนเพราะหมูไม่ละลายน้ำมันอยู่แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกับต้มเราก็ไปเบาๆก่อนครับใช้เวลานิดนึงให้เขารุมๆเดือดเบาๆเล็กๆไปเรื่อยๆเดือดเนี่ยจุดร้อยองศานะครับเดี๋ยวก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้สักพักหนึ่งครับโอเคในระหว่างที่เรารอเราก็จะมาดูกระเทียมของเราครับ ผมก็จะสับกระเทียมรอไว้ งั้นหมูเวลาเรา ต้มในน้ำมันร้อยองศาเนี่ยเราก็จะดูว่ามี มีฟองน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพยายามถ้าแรงมากอ่ะเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ต้มจะกลายเป็นทอดก่อนนะครับนั้นเดี๋ยวเราต้องดูเขานิดนึง ให้เขาค่อยๆต้มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สับกระเทียมเป็นเล็กๆ อันนั้นกระเทียมเราได้แล้ว จะสังเกตว่าหมูเราเนี่ยพอใส่ลงไปกับน้ำมันที่เราเรียกว่าต้มเขาก็จะค่อยๆผุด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 อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนว่าจะต้องให้เขาเดือดแรงจนเหลืองนะครับให้เขาสุกนิดนึงสุกโดยการต้มด้วยน้ำมันเรามาดูพริกสับครับ ใช้สักสองเม็ดก็พอผมอยากจะให้เผ็ดนิดหน่อยใส่ พริกขี้หนู จินดาสีแดงด้วยครับ เดี๋ยวเราเม็ดพริกชี้ฟ้าแดงออก นะครับ แต่พูดถึงว่าเราก็ ยีอย่างนี้ก็ได้นะลง โอเคนี่ครับ มีเม็ดติดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรครับโอเคเรียบร้อย ได้แล้ว พริกขี้หนูจินดาสับไปด้วยนะครับ ขอกลับหน่อยครับ เดี๋ยวผมสับพริกให้เขา หยาบๆนะครับไม่ใช่ ละเอียดจนแบบเคี้ยวไม่เจอ เราใช้สับด้วยมีดคมๆอย่างนี้เราจะได้ ไม่เสียน้ำในตัวพริกไปนะครับ ต้นหอมซอยครับ มั่นใจว่าเวลาต้มเนี่ยให้ให้หมูสามชั้นเราสุก นะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูหมูสามชั้นกันครับดูว่าเขาสุกไหม เราจะดูที่หนังหมูก็ได้อยู่ที่เนื้อหมูก็ได้นะครับว่าเขา สุกพอประมาณแล้วหรือยังหรือว่าสุกแล้วสีหมูก็จะเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสี นี่นะครับ ออกขาวๆขึ้นมาเอาละครับมั่นใจว่าหมูสุกก็ประมาณสักสิบนาทีที่หมูอยู่ใน น้ำมันที่เหมือนต้มเอาไว้ครับ ทีนี้เรามาพักหมูไว้ก่อน พักหมูอย่างนี้แป๊บหนึ่งให้เย็นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเรามาลงทอดในน้ำมันร้อนอีกทีครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหมูเราเย็นเรียบร้อยแล้ว ผมก็อยากจะปรุงรสนิดนึงครับเพราะว่าเวลาทอดเนี่ยเราก็อยากจะให้ หมูเราขึ้นสีหน่อยด้วยเพราะฉะนั้นใส่ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ ก็ละเลงซีอิ๊วขาวให้ท่วมเลยแล้วก็เราเปิดไฟรอไว้เลยครับน้ำที่อยู่ในกระทะเราจะได้แห้งลงครับเอาละครับน้ำมันที่เราต้มเขาไว้แล้วพอเปิดไฟแรงขึ้นมันจะกระทุหน่อยนะครับเราก็รอให้เขานิ่งแบบนี้ก่อนแล้วเราก็ใส่ หมูของเราลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมบังๆไว้หน่อยธรรมดาครับเพราะหมูเวลาเราหนังหมูอุ้ยหนังหมูเวลานี้ก็จะกระเด็นอย่างนี้หน่อย ซีอิ๊วก็ทำให้ขึ้นสีหน่อยนะครับ เอาละครับเหลืองประมาณนี้แล้วผมก็จะ ปิดไฟก่อนนะครับ เราเอาหมูของเรามาหั่นครับ ก็หั่นเป็นชิ้น อาจจะใหญ่สักนิดหนึ่งนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปทอดอีกครั้งหนึ่งให้เขา กรอบนะครับไล่น้ำมันออกอีกรอบหนึ่ง เอาละครับท่านผู้ชมครับหมูเราที่หั่นเย็นหน่อยแล้วแล้วก็น้ำมันเราก็ตั้งให้ร้อนหน่อยครับเพื่อที่จะทำให้หมูเขารีดน้ำมันจากหมูสามชั้นออกมาเยอะหน่อยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ หมูชิ้นนี้ร้อนเราก็ใส่ทั้งหมดเลยครับ ทีนี้เราก็ ทอดจนให้เขารีดน้ำมันนะครับออกจากตัวสามชั้นเราเยอะหน่อยครับ ทีนี้ไล่จน เนื้อหมูเราเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มันเนี่ยก็จะเป็นสีขาวฟูออกมาอย่างเงี้ยครับอันนี้หมูก็จะเริ่มที่จะใช้ได้แล้วครับเนี่ย เอาละครับ ได้แล้วเรียบร้อย โอเค ได้แล้ว ผมขยับกระทะแรกกันครับ มาใช้กระทะนี้ผมก็จะใช้น้ำมันของเขานี่แหละครับ ใส่ลงไปครับผมก็ใช้กระเทียมครับผมจะเจียวให้หอมก่อน ก็ผัดแบบนี้ครับให้เขากระเทียมอาจจะไม่ต้องให้เหลืองจนกรอบเหมือนกับหมูนะครับเพราะอยากจะได้กลิ่นกระเทียมที่ไม่ได้กรอบขนาดนั้นเอาละครับเหลืองพอประมาณนะครับไม่ใช่เหลืองจนกรอบมากผมใส่พริกครับ ทีนี้ผัดพริกตรงนี้ให้เขาหมดกลิ่นพริกสดไปก่อนนะครับให้เขาหอมๆหน่อยเวลาผัดเราก็ได้กลิ่นนะว่ากลิ่นพริกเนี่ย หมดไปแล้วหรือยังนะครับคือสุกแล้วนะครับในความชื้นจะไม่ค่อยมีอยู่ในนี้นะครับ นั้นหมูเราก็จะได้กรอบอย่างที่เราตั้งใจด้วยเอาละครับ เรียบร้อยใส่หมูครับ นะเราก็คั่วอย่างนี้ครับ ผมอยากจะมีพริกไทยครับ มีเกลือครับมีน้ำตาลสักนิดหน่อยแล้วก็ยังมีซีอิ๊วขาวครับ ใช้ เหล้านะครับเป็นเหล้าจีน เข้าผสมเขาครับต้นหอม เอาละครับเรียบร้อยครับปล่อยไว้ในนี้ก่อนผมใช้แหนมกับผักคอสนะครับ โอเคได้ครับ นี่เลยครับเป็นหมูสามชั้นคั่วเกลือครับท่านผู้ชมครับหน้าตาแบบนี้มีสีแดงของพริกแบบนี้เดี๋ยวมาชิมกันครับ หมูคั่วเกลือของเราแต่ว่าต้องชิมแล้วครับ อืม หมูเนี่ยท่านผู้ชมครับหนังนี่ไม่ได้เหนียวจนแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าแข็งนะครับเพราะว่าเรามีการต้มรอบหนึ่งต้มในน้ำมันนะครับอย่างที่บอกครับเทคนิคนี้ก็จะทำให้หนังหมูเนี่ยจะกรอบขึ้นแต่ว่าถ้าจะดีก็คือหนังหมูเนี่ยถูกพักเย็นเอาไว้นานๆหน่อยนะครับแล้วค่อยมาทอดในน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้หนังเนี่ยอาจจะพองขึ้นมาสวยงามก็ได้แต่ว่าถ้าเหนียวคือไม่เหนียวแน่ครับแล้วก็ความหอมเวลาเราผัดกระเทียมนะครับมันหอมเนี่ยมันเข้าไปกินหมูที่เหม็นชิวชิวหมูเนี่ยหายไปหมดเรียบร้อยนะครับแล้วเวลาเราทอดอย่างที่บอกครับเทคนิคเนี่ยหมูให้ลอยขึ้นมาและให้มันหมูให้เป็นสีขาวขุ่นก่อนแล้วดมที่กลิ่นน้ำมันที่มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าหมูเริ่มที่จะกรอบเนี่ยเอาขึ้นมาแต่ไม่ใช่ว่าพอผัดออกมาแล้วมันจะกรอบกล้วมอย่างนั้นไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะครับพอผัดออกมาแล้วเวลาเราเคี้ยวมันจะนุ่มๆหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่หนังเนี่ยก็จะกรอบนิดนึงนี่แหละครับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าผู้ชมไม่ชอบหมูกุ้งก็ได้นะครับปลาหมึกก็ได้หรือซี่โครงหมูที่บอกครับถ้าซี่โครงหมูก็เอาไปต้มให้มันเปื่อยซะหน่อยนะครับแล้วก็พักเย็นแล้วก็เอามาทอดแล้วค่อยมาผัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมครับสองเมนูผ่านไปเรียบร้อยนะครับมีไก่กับหมูสำหรับสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปติดตามแล้วก็ทำดูนะครับสื่อสารกันครับทาง Facebook ครับหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้นะครับยอดเชฟไทยเราก็จะได้พบกันใน ไลน์ แอดกับ Facebook ครับ มีอะไรที่อยากจะให้ทำมีอะไรที่คอมเมนต์บอกมาได้เลยเอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยแล้วคิดว่ามันยุ่งยาก แล้วก็ทำลำบากโรเยลโอชาเลยครับท่านผู้ชมครับไปที่นั่น แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่มีรายการออกวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันอังคารก็จะมีเมนูนั้นๆ อยู่ในโรเยลโอชานะครับไปทานกันได้ที่นั่นเลย แล้วก็พบกับผมในนั้นได้ทุกวันเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าแปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับกับรายการยอดเชฟไทย วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ